ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ด้วยความหวังดี
สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับผมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยนาท เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาทและขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดชัยนาทขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านสหกรณ์นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีคุณอยู่กับผมณัฐกฤษ อารีไทยนะครับผมเป็นผู้ได้ดำเนินรายการในวันนี้ก็เจอกันในวันที่ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับผมบางที่ก็ชุ่มฉ่ำทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้แจ้งประกาศคาดหมายลักษณะอากาศไว้ว่าช่วงนี้นะครับประเทศไทยก็จะมีฝนตกชุกนะครับโดยเฉพาะตอนเหนือของประเทศนะครับแล้วก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับผมก็จะให้ประชาชนในทางเหนือตอนบนแล้วครับแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างตรงนี้ก็คือจะมีฝนตกค่อนข้างชุกนะครับผมดังนั้นก็จะต้องระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็เรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาแล้วก็ใกล้ทางพื้นที่น้ำลาบลุ่มนะครับในส่วนสำคัญสำหรับท่านผู้ฟังก็คือจังหวัดชัยนาทของเราเป็นที่รอรับน้ำจากทางภาคเหนือนะครับเนื่องจากว่าเรามีแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะโดยเฉพาะเขื่อนเจ้าพระยานะครับผมที่ทำหน้าที่กักเก็บน้ำเพื่ออุปโภคและก็บริโภคเมื่อน้ำเหนือนะครับมีปริมาณสะสมที่เป็นปริมาณมากๆนะครับก็จำเป็นจะต้องระบายออกเพราะว่ามันไหลลงมารวมกันที่แม่น้ำอยู่แล้วนะครับทางต้นต้นต้นน้ำนะครับผมก็มีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างมากดังนั้นก็จะต้องระบายน้ำค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยทำให้ท้ายเขื่อนอาจจะมีผลกระทบนะครับซึ่งเราก็เกือบจะมีผลกระทบกันทุกปีอยู่แล้วนะครับดังนั้นทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับผมก็จะมีโครงการที่เกี่ยวกับในเรื่องของการช่วยเหลือหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และสมาชิกกลุ่มเกษตรกรที่ประสบปัญหาอุทกภัยโดยในปีนี้นะครับผมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาทก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบปัญหาอุทกภัยไปแล้วนะครับผมก็ในปีนี้หากท่านผู้ฟังมีปัญหานะครับได้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยสามารถสอบถามมาตรการช่วยเหลือจากทางสหกรณ์ที่ท่านเป็นสมาชิกได้ก็เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ใครที่จะประสบปัญหาตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆคนโปรดระมัดระวังในเรื่องของน้ำป่าน้ำท่วมฉับพลันนะครับผมแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการสัญจรในช่วงหน้าฝนด้วยนะครับเรื่องต่อไปสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาทก็จะมีความประสงค์ที่จะรับสมัครบุคคลเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์จำนวนหนึ่งอัตรานะครับอัตราค่าตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแล้วก็สวัสดิการอื่นๆเป็นไปตามที่ภาคราชการกำหนด ซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ผู้สมัครจะต้องได้รับวุฒิการศึกษาปริญญาตรีในสาขาเศรษฐศาสตร์ สาขาการบัญชี สาขาบริหารธุรกิจ สาขานิเทศศาสตร์อ่ะขอโทษขออภัยครับ สาขานิติศาสตร์ สาขาเกษตรศาสตร์ ในสาขาเกษตรศาสตร์นะครับ เราก็จะมีระบุข้อย่อยโดยเฉพาะด้านนะครับ ก็คือในด้านของธุรกิจเกษตร ทางเศรษฐศาสตร์เกษตร ทางเศรษฐศาสตร์สหกรณ์หรือทางการสหกรณ์ ผู้ที่สนใจนะครับ สามารถยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาท ตำบลบางหลวง อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม หรือว่าดาวน์โหลดเอกสารอื่นๆได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาท หรือแฟนเพจ หรือเว็บไซต์ ประกาศจัดหางานราชการของจังหวัดชัยนาทนะครับผมทุกเว็บไซต์เลยนะครับ ก็หลังจากที่ได้มีการประกาศรับสมัครไปแล้วนะครับ ผมก็พบว่ามีผู้ที่สนใจจำนวนหนึ่งนะครับ ได้ส่งมาสอบถามที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาท ก็ขออนุญาตที่จะเอามาเล่าให้ฟังเป็นบางบางบางกรณีเนาะถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังได้นะครับ ข้อแรกก็คือ กรณีที่เรียนจบแล้ว แต่ว่าทางต้นสังกัดสถาบันต้นสังกัดเนี่ยคือเขายังไม่ออกเอกสารรับรองมาให้ ตรงเนี้ยคือเขาบอกว่า ทางสถาบันเนี่ยมีหนังสือรับรองว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ เรียนหน่วยกิตครบแล้ว แต่ว่ายังไม่ออกเอกสารมาให้เนี่ยตรงนี้เนี่ยคือว่าสามารถมายื่นรับสมัครได้หรือเปล่า ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าณตอนนี้ก็คือว่าเรายังถือว่าท่านยังมีภาระผูกพันกับทางสถาบันต้นสังกัดอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังจบไม่สมบูรณ์เนาะ ประเด็นต่อไปก็คือถ้าทางสถาบัน แจ้งแล้วว่ามีการจบการศึกษาทานสคริปต์ เกรดออกครบถ้วนแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้รับใบปริญญาเนี่ยคือมาสมัครได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็คือบอกว่า สามารถสมัครได้เลย แต่ว่าในเอกสารที่รับรองนะครับ ต้องลงวันที่ไว้ว่าก่อนวันที่ แปด กันยายนท่านเรียนจบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือว่ามาได้เลยมาเจอกันนะครับ ส่วนสำหรับคุณผู้ฟังที่ไม่แน่ใจในเรื่องของวุฒิการศึกษาที่เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไปนะครับว่า เอ๊ะ ทางสถาบันนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งสถาบันนี้อีกอย่างหนึ่งเอ๊ะทำไมมันดูคล้ายๆกันเนาะแต่ว่ามันมันก็เรียกไม่เหมือนกันแต่มันสามารถที่จะมาสมัครได้หรือเปล่า ตรงนี้คือท่านสามารถไปดูได้ที่ สำนักงานกพเลยนะครับผมว่าทางสำนักงานกพเนี่ยรับรองวุฒิการศึกษาของท่านไว้ว่า เป็นเป็นเป็นสาขาไหนนะครับผม เอาเป็นว่าในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงแรกเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆกับทางสถานีนะครับ สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับผมคุณผู้ฟังยังอยู่กับรายการบ้านสหกรณ์กับผมณัฐกฤษนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ทางสถานีได้จัดเพลงดีๆให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังไว้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆแล้วกันนะครับ ในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมนอกจากเป็นวันต้นเดือนที่หลายๆท่านอาจจะมีการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะครับผมทางรัฐบาลก็กำหนดให้เราได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันแล้วนะครับท่านที่สามท่านที่มีสิทธิ์ใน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 การใช้งานนะครับผมก็สามารถเริ่มใช้งานได้วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะครับ ทั้งนี้สหกรณ์หลายๆแห่งนะครับผมก็จะมีการจัดร้านค้าเพื่อให้บริการกับสมาชิกแล้วก็ทุกๆท่านนะครับผมสามารถเข้าไปรูปใช้งานได้ในรูปแบบร้านค้าปกติแล้วก็ในรูปแบบของซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์นะครับ ท่านสามารถไปดูได้ที่สหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับทั่วประเทศเลยไม่ใช่แค่จังหวัดชัยนาทที่เดียวนะครับผมสามารถนำโทรศัพท์ไปสแกนได้เลยนะครับ สำหรับวันที่แปดกันยายนเป็นต้นไปจังหวัดชัยนาทนะครับก็จัดงานส้มโอวันขาวแตงกวาชัยนาทและของดีสีท้องถิ่นครั้งที่สามสิบหกนะครับซึ่งภายในงานนะครับก็จะมีการออกร้านจำหน่ายส้มโอขาวแตงกวาจากชมรมเกษตรกร มีการประกวดส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะครับประกวดธิดาส้มโอเมืองชัยนาท ก็บริเวณเขื่อนเลี้ยงหินหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะครับผมทั้งนี้ผมก็ขออนุญาตขอฝากผลผลิตจากสมาชิกสหกรณ์การเกษตรชาวสวนส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทจำกัดไว้ด้วยนะครับ เรื่องต่อไปก็คือในช่วงนี้นะครับผลจากผลกระทบจาก ฝนตกเยอะๆนะครับผมก็ รบกวนระมัดระวังในเรื่องของโรคไข้เลือดออกไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาแล้วก็คือเรื่องโรคมือเท้าปากนะครับผมในเด็กน้อยๆนะฮะ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากรายการบ้านสหกรณ์ไปผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะครับสามารถไปชมได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาท Facebook YouTube สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาทนะครับคุณผู้ฟังสามารถพิมพ์ไว้ที่ช่องค้นหาว่าบ้านสหกรณ์ซึ่งตรงนี้ถ้ามีข้อเสนอแนะใดๆนะครับเรื่องฝากประชาสัมพันธ์สามารถพิมพ์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์หรือช่องข้อความฝากไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐกฤตขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปแล้วสวัสดีครับ